เออลองเปองค่ะมึงก็ตอหัวมันเงี้ยมึงก็ต้องหัมนเงยมาต้อมเปิ้ย้อนยิ้มมาถึงข่าอไปดักแบบมั้ยยัจอดไปนั่งด้กนอนบินหัวนอเป็นรอบหลังจ้าทำไรอะทุนเลา เปิดอดจังหวสองสองหขนาดนี้เวลา6 1โมงนาทีนะครับตอนนี้เรายังไม่หลับไม่นอนกันเลยตั้งแต่5โมงเย็นมีติ่งจากฟีโดสีแดงวันนี้เขาย้ายไปหลังบ้านหมดแล้วดเลย เดี๋ยวผมจะลงยูทูบนะครับช่วยไปกดไลค์กันด้วยช่วยกันกดไลค์ด้วยจะลงยูทูบเนี่ยตายยังจอดที่เดิมตั้งแต่คืนนี้เลยตั้งแต่เย็นวันนี้เลยเย็นเมื่อคืนเนี้ยไม่เคลื่อนล้อเลยล้อไม่หมุนเลย เพิ่งเลิกงานนะครับเพิ่งเลิกงานตั้งแต่เมื่อวานนี้ไม่ใช่วันนี้ให้มันนุ่มเนาะนี่มันนุ่มเนาะไม่เป็นหยาบเนาะมันหยาบแต่อันมันไม่ซื้อตัวอะยรนะตัวกระตอมอะไรบ้างอ่ะตายแล้วช่วยกดไลค์กันด้วยครับที่เฟซบุ๊กถ่ายได้คนนี้ด้วย มวยไทยชาวัางีงานแห่งอ่ะไม่ได้ทำตัวเองเั้ยกระจได้แก้วแก้วเป็นกระโจูแล้วแม่งมันไล่สาระไปคนมากดดูที่อะไรไล่สาระไปไอ้เดี๋ยวมันกดเองไปค้นหาที่ครับนะโกนมนุ่มคาครับ ไม่จำประทาบครับจัดนะอ้เวยนีไม่เต้นโดเี่เรากันรีเบ๊บมะค่ะมีข่าวไหมมั้ยฮะเร็วหอบมกแต่เศ้าเลยอปอดขอที่ของไม่เต็มใจที่อยู่น่อยูองอใช่ดูใช่ด้วยเออมาวโมมาะยังมกมลืมลบุหรีเปิดกินแม่มันเย็นนะซเนียรนี่มันสิมัน